สวัสดีครับ ยังอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ในช่องพีทพาชม รถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะวันนี้มาอัปเดตหน่อยนะครับ รถเข้ามาใหม่ Fortuner หน้าแชมป์เครื่อง สองพันห้า เป็น สองจุดห้า วี ขับสองนะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ จอด อยู่คับแคบหน่อยนะครับ พอดีบรรยากาศฝนตกนะฝนตกแล้วก็ รถที่จะปล่อย จะส่งมอบให้ลูกค้า ก็ เอาเข้ามาเก็บ ให้หลบฝนหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้พื้นที่แคบหน่อยนะครับ จริงๆผมว่าจะมาทำรีวิว ช่วงเช้าแหละแต่ไม่ติดธุระอยู่นะครับ นะตัวนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับ สองจุดห้า วี Fortuner นะครับ สองจุดห้า วี ขับสอง ปี สองพันสิบสี่ ไมล์แสนเก้าราคาเปิดเพียงแค่ห้า อ่า หกแสนห้าหมื่นห้าพัน นะ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวเหมือนว่าเป็น ตัว limited เลยนะนะครับ เครื่อง สองพันห้า นะสวยนะครับ ภายนอกภายใน body เดียวกันนั่นแหละนะครับ กับตัว สามพัน body sizing เดียวกัน body เดียวกันนะครับ แต่น้ำหนักของเครื่องยนต์ แล้วก็น้ำหนักของตัวรถน้อยน้อยน้อยลงนะครับ ตัวนี้ผมแอบเสียดายอย่างเดียวนะครับ ไม่มี วี สี่ นะ ไม่มีระบบ วี สี่ นอกนั้นก็ ความประหยัด ความทน ความสวยงามภายใน ผมถือว่าโอเคนะครับ ชอบหมด มาดูกันนะครับ นะด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวดีเซลนะสังเกตได้ง่ายจะมี อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่า ช่อง ไอ ดี จมูก เป็นสกู๊ปขึ้นมาตรงฝากระโปรงนะนี่คือตัวดีเซลนะครับ Fortuner หน้าแชมป์ตัวนี้สีเทานะครับ สวยด้วยนะสีนี้นะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับ ด้านข้างก็ เป็นแม็กคู่ตัวรถนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ยางเป็นยาง high terrain นะครับ ของ Bridgestone ประมาณก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพยาง อันนี้แรกเข้านะครับ ให้ดูก่อนแรกเข้านะครับ รอปรับสภาพนะครับ รอปรับสภาพนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ปี สองพันสิบสี่ ไม่ ก็ตีไปก็เกือบ สองแสน นะครับ กำลังดีประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่ากำลังน่าใช้ นะ สีเทา แต่ถ้าไปทำแม็กเป็นลาอ่าทำสีแม็กใหม่สวยนะนะครับ แม็กนี้มันมันดูเรียบๆดูธรรมดาไปนะครับ นะตัวนี้ รับประกันอีกเช่นเคยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างโครงโครงสร้างหลักๆเนี่ยเดิมไม่ชนนะครับ ไม่มีในเรื่องของเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสี นะเล่มชำรุดสูญหายอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับ ของเรารับประกัน นะดูภายในกันนะครับ กุญแจก็ แบบนี้นะครับ รีโมทอ่ะ อันนี้ไปใส่ปลอกของน่าจะเป็นใส่ปลอกหุ้มของ ออติสนะนะครับ กุญแจเป็นลักษณะเดียวกันอ่า อ่านี่อันนี้ น่าจะลอกนะครับแกะไปทำ เก็บงานอยู่นะครับอัปเดตให้ดูกันก่อนอ่าภายในนะครับเป็นโทนสีดำมาเบาะหนัง เบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหนังเบาะไฟฟ้าเกียร์อัตโนมัติห้าสปีด เกียร์อัตโนมัติห้าสปีดนะตัวนี้ มืดหน่อยนะครับบรรยากาศฝนตกนะอาจจะมืดหน่อยนะครับ มีเน่ นะ อันนี้เป็นช่อง ตรงนี้ก็โอเคนะช่องเก็บเสียบ เก็บนู่นนี่นั่นได้นะครับตรงกลาง แอร์ Auto นะ เป็นจอเป็นจอ ดี วี ดี แล้วนะครับมีเนในตัว ให้ดูเลขไมล์กันก่อน สอง เครื่อง สองพันห้าร้อย ไม่มี cruise control นะครับ นะ ภายในก็ถือว่าโอเคนะยังดูดีอยู่เลย นะครับอ่า ยกพวงมาลัยก็ปรับได้นะ ยกสูงต่ำได้ นะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะตัวนี้ ไมล์แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะ ไมล์แสนเก้าหมื่นแปดพันตัวนี้ นะครับ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเก็บได้รายละเอียดพวกนี้ อัปเดตเข้าใหม่ให้ดูนะครับมีเนนะครับตัวนี้ นี่ ดูแสงเห็นหรือเปล่านะครับ แอร์ออโต้แอร์เย็นหนาวนะครับ นะ แอร์เย็นจนหนาวแหละนะครับ เป็นรถบ้านนะครับมีรอยเจิมแป้งตรงนี้ นะครับเป็นยัน อาจจะเป็นยัน สามยอดนะครับ ที่เก็บแว่นก็มีก็ถือว่าสภาพสวยนะครับโดยรวมแล้วนะร่องรอยการใช้งานมีนิดๆหน่อยๆตามตามรถตามอายุรถนะครับไม่ถือว่าน่าเกลียด นะ โครงสร้างหลักเดิมๆนะครับเครื่องสตาร์ท นะเสียงเพราะนะครับ ของ ตัว Vigo แล้วก็ Fortuner Innova พวกนี้ มันใช้แพลตฟอร์มร่วมกันนะครับ นะแล้วก็ตัว V Vigo เนี่ย กับ Fortuner เนี่ยเครื่องเนี่ย นะครับ เหมือนกับตัวเดียวกันเลยนะ พวกเครื่องพวกเกียร์เนี่ยนะครับ เป็นตัวเดียวกันเลยเสียงมันเพราะๆนะครับเสียงมันเพราะเสียงมัน ฟังแล้วมัน มันเพราะดี ฟังง่ายนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองจุดห้า วี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะครับ นะเสียดายอย่างเดียวนะไม่มี วี สี่ ให้นะครับ มี เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี มาให้ นะมีระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี มาให้นะครับ ก็ ในเรื่องความปลอดภัยก็ไว้ใจได้นะครับในเรื่องของเบรกคือ เจนนี้นะมันเป็นเจน กูง่ายก็ต้องเป็นโฉมที่สามแล้วล่ะนะ มันก็พัฒนาขึ้นมาในเรื่องของพวก จานเบรก แรงเบรกพวกนี้นะครับ พัฒนาขึ้นมาก็ ไม่ต้องห่วงแล้วในเรื่องของ การเบรก ด้านบนสะอาดสะอ้านนะครับ เนี่ยต้องดูพวกนี้นะครับ ได้ของ สวยๆงามไปแบบนี้นะครับ มือสองนี่ต้องดูด้านบนให้ดีๆรถ พวก ของโตโยต้านะครับเพราะว่าวัสดุที่ เขา ใส่มา มันชอบ หลุดล่อนนะครับมันชอบผุ อันนี้แน่นนะครับ อ่ะอันนี้แน่นแน่นดี นะครับภายในได้เป็นโทนสีดำนะครับหรูหราขึ้น นะ มันหรูหราขึ้นนะครับหรูหราขึ้น ด้วยด้วยคุมโทนของสีทำให้มีความกระชับ นะธรรมะทแมงมีอารมณ์ เป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ มาตรฐานนะสีดำเนี่ยมัน เป็นมือสองมันก็ยังสวยอยู่นะครับ น็อตเดิมๆนะโครงสร้างหลักนะครับน็อตเดิมๆอันนี้คือ รถมือสองเนี่ยเราต้องหาพวกโครงสร้างหลักเดิมๆไว้ก่อนนะครับ บางที่ราคาถูก ก็จริง ได้โครงสร้างไม่ดีมันก็ไม่คุ้มเนาะนะครับ ด้านหลังก็มีกล้องนะครับนะมีกล้องมีสปอยเลอร์หลังนะ ไฟเบรกดวงที่สามปกตินะครับเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้า เครื่องดีเซล นะครับ ตามสไตล์ของรถกระบะดัดแปลง ก็ประมาณนี้แหละนะ เรา หลายๆท่านก็ ใช้งานอยู่เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องดีกว่านะครับโครงสร้างเป็นไงบ้าง กระจกทุกบานยังเป็นโลโก้โตโยต้านะครับ คันนี้ ไม่เคยเปลี่ยนกระจก สภาพดีเลย นะ สภาพดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวรถเนี่ยเข้ามาแบบนี้ฟิล์มเฟิร์มติดเป็น สาม เอ็ม เลยนะ แต่ฝานี่หนักนะครับ ให้ดูในเรื่องของน็อต ยึดโครงสร้างนะครับนะล่างบนนะครับ นะโครงสร้างภายในห้องเครื่องก็สะอาดนะครับนะ maintenance มาแล้วนะครับเรื่องสายพาน นะก็ไปอีก ให้ถึง สามแสน ค่อยเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับ maintenance มาแล้วนะไม่ต้องห่วงนะครับรถเดิมๆนะจะมีตรงเนี่ยเป็นโลโก้ของน้ำยาแอร์อยู่นะครับ แล้วก็ปั๊มพวกโตโยต้า นะฝาเดิมๆนะครับปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ นะ หน้าแชมป์นะครับ นี่รหัสหนึ่งนะครับ อันนี้คือคานเดิมๆหลักๆเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างสวยนะครับ หายห่วงเลยรถคันนี้ นะได้ไปก็คุ้มค่านะครับ หกแสนห้า หกแสนห้าหมื่นห้าพันปีหนึ่งสี่นะตัวนี้ สองจุดห้า V วี เอ็น Turbo ขับสอง นะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าสภาพเดิมๆจัดไฟแนนซ์ได้ล้นๆนะสามารถฟรีดาวน์ออกรถคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน หกปี นะครับ จัดได้ล้นๆอยู่แล้วเครดิตดีก็ได้ดอกเบี้ยถูกลงนะครับ ดาวก็ หมื่นตัดลงหมื่นละสองร้อยนะครับแสนละ สองพัน นะครับหลักการผ่อน นะหลักการผ่อนก็เหมือนกันนะครับแสนละ สองพัน ยืนพื้นไว้นะครับบวกลบ นะ ทุกอาชีพก็ออกได้นะครับขอให้มีรายได้ นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า เท่าของค่างวดก็แล้วกันนะครับสมมติว่างวดมัน หนึ่งหมื่น ก็มีรายได้สัก สองหมื่น ก็แล้วกันนะครับซื้อคนเดียวผ่าน นะ ก็ใครสนใจคันนี้ก็ ทักทายกันเข้ามาดูนะครับ ใครหาโฉมนี้อยู่ เบอร์ก็ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับรถสวยๆ นะสภาพสวยๆอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับเข้ามาแล้วมีคนสนใจแน่นอน คันนี้ถ้าใครชอบแล้วก็ สนใจและอยู่ไกลแค่ไหนก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ เตรียมเอกสารให้พร้อม สามารถที่จะเซ็นที่บ้านได้เลยนะครับ โอนจองนะครับ นะโอนจอง ล็อกรถไว้นะครับขั้นต่ำ ห้าพัน อยู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าหากไม่ จัดไม่ผ่านไม่สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ดำเนินการต่อได้ก็คืนจองคืนมัดจำก็ไปก็เป็นสิทธิ์ของท่านอื่นนะครับตามกฎเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทั้งสองท่านนะครับถ้าชอบแล้วก็ จองได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับรถสวยๆอัปเดตให้ให้ดูนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับยังมีหลายคันนะเดี๋ยวผมยังไม่มีเวลาทำนะครับรวมไปถึง Fortuner ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะราคาอยู่ประมาณ แปดแสน นะ แปดแสน หน่อยๆก็มี นะครับปี สิบเอ็ด ราคา ห้าแสน กว่าๆก็มีนะครับก็มีหลายรุ่นหลาย ราคามีหลายหน้านะครับรวมไปถึงรถเก๋งก็มีเดี๋ยวผมจะคอยทยอย ทำคลิปลงให้ดูนะครับ นะเผื่อมีใครชอบ แตกต่างกันนะครับความชอบนะวันนี้ก็ขอลา ลาไปเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะน้อยๆก็กดติดตามให้หน่อยนะครับนะอย่างน้อยๆก็กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อ จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆไปด้วยกันนะครับข่าวสารมีโปรโมชั่นมีรถเข้ามาใหม่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ